ด้วยความสำนึกในหน้าที่และความรับผิดชอบ ขอให้ประชาชนคนไทยทุกคนทุกภาคส่วน รวมทั้งข้าราชการทุกหมู่เหล่าได้จับมือกันพร้อมก้าวเดินไปข้างหน้า ขจัดความเลวร้ายภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ที่เรากำลังเผชิญอยู่ร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นภัยที่มองเห็นและมองไม่เห็น หากเรารวมกันสามัคคีกัน เราจะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคทุกอย่างไปได้รวดเร็วขึ้น เพื่อให้ประเทศไทยกลับมาสู่สภาวะปกติได้ในไม่ช้า
ความสามัคคีเป็นสิ่งที่บ้านเมืองของเรานั้น เรียกได้ว่า ใช้ไม่ได้เลยหรืออ่อนแอในเรื่องความสามัคคี ไม่มีความเข้มแข็งในการร่วมกันเพื่อชาติบ้านเมืองนี่คือปัญหาของชาติเราทุกวันนี้มันร่วมกันสามัคคีเพื่อชาติบ้านเมืองมาปองดองกันมารักกัน มาทำเพื่อชาติกษัตริย์ทุกองค์ในประเทศชาตินี้ ต่อสู้กันมาเพื่อ ประเทศชาติจนมาทุกวันนี้กษัตริย์จึงมีความสำคัญยิ่งในการสร้างชาติไทยของเราจากไม่มีประเทศไทย จนกระทั่งมีผืนแผ่นดินที่เรียกว่าเป็นของคนไทยประชาชนคนไทยทุกคนมีศูนย์รวมอยู่ที่พระมหากษัตริย์เป็นประมุขใหญ่ของประเทศเป็นศูนย์รวมทางจิตใจและจิตวิญญาณ จึงนำไปสู่ ความเจริญของบ้านเมือง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่เดินหน้าประเทศไทยเดินหน้ายุทธศาสตร์ท่องเที่ยวท้องถิ่นนะครับขณะนี้ผมนั่งอยู่ตรงบริเวณห้องสมุดของที่ทำการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับท่านผู้ชมจะเห็นนะครับว่าสิ่งที่ตั้งอยู่ตรงนี้เนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นทั้งข้าวเกรียบปลาเมืองนาราที่เรียกว่ากรือโปะหรือว่าอาจจะเป็นผ้าทอบางอย่างและเดี๋ยวอีกสักครู่จะได้เห็นของที่ระลึกบางอย่างซึ่งมาจากวิถีคิดของคนท้องถิ่นวันนี้ทำไมความสำคัญของเดินหน้าประเทศไทยจึงจะมาอยู่เรื่องของการกระตุ้นการท่องเที่ยวภาคท้องถิ่นเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับ นักท่องเที่ยวจากต่างประเทศคนที่ 22 ล้านคนนั้นเดินทางเข้ามาแล้ว และในที่สุดนั่นหมายความว่าเมื่อเขามาแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่จะต้องทำต่อไปก็คือทำอย่างไรอยู่นานใช้จ่ายมากขึ้น คนที่เป็นนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศเข้าสู่เมืองไทยที่มาเที่ยวครั้งแรกในชีวิต รวมถึงที่มาแล้วทำยังไงจะเที่ยวต่อ มีแนวโน้มที่เกิดขึ้นนะครับว่าแม้แต่นักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นเองเมื่อมาแล้ว อยากจะไปเที่ยวเมืองอื่น ๆ ที่เป็นเมืองรอง นอกจากเมืองเอกของประเทศไทย ยุทธศาสตร์นี้ได้มีการประชุมกันและพร้อมแล้วที่จะบังคับใช้และเดินหน้าโดยเฉพาะช่วงนี้เข้าสู่ high season กันแล้วนะครับ อยู่กับเดินหน้าประเทศไทยในวันนี้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา คุณกอบกลางวัฒนวรางกูล และผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย คุณยุทธศักดิ์สุภสรครับสวัสดีทั้งสองท่านครับสวัสดีครับครับ
สวัสดีค่ะ
ดูจากท่านรัฐมนตรีใส่นี่คือเสื้อท้องถิ่น
กาฬสินธุ์ค่ะแพรวาค่ะ
กาฬสินธุ์ โอ้ครับนั่นก็หมายความว่านโยบายนี้เรากำลังจะทำให้เป็นตัวตนและจับต้องได้ คือการกระตุ้นการท่องเที่ยวท้องถิ่น
ใช่ค่ะ
ครับ
ก็ อยากจะถือโอกาสอธิบายให้ฟังนะคะหลายคนก็บอกว่าการท่องเที่ยวเนี่ย เรามัวแต่เน้นในแง่ของการตลาดโดยที่นำเข้ามาเฉยๆโดยไม่คำนึงถึงคุณภาพหรือเปล่า
ครับ
ในความเป็นจริงเนี่ยพวกเราเองเนี่ยทำงานในการที่จะ ทำให้ถึงเป้าหมายนะคะว่าทำอย่างไรให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นการท่องเที่ยวคุณภาพและเติบโตยั่งยืน
ครับ
เรามีคณะกรรมการนโยบายการท่องเที่ยวแห่งชาติซึ่งก็มีการประชุมกันมาโดยตลอดนะคะวางแผนระยะกลางแล้วก็ระยะยาวว่าเราจะสามารถยกคุณภาพขึ้นมาแบบจับต้องได้ไม่ใช่พูดแต่เป็น concept ทฤษฎีแล้วก็การปฏิบัติไม่เคยเกิดขึ้นได้อย่างไรเพราะฉะนั้นเนี่ยคณะกรรมการนโยบายการท่องเที่ยวแห่งชาติเนี่ยก็แบ่งการท่องเที่ยวของประเทศไทยเนี่ยออกมาเป็น
ไม่มีเลย ครับ
area base เนี่ยนะคะเป็น8
ครับ
cluster
อ๋อ
โดยที่ว่าเวลาเราในทำการท่องเที่ยวเนี่ยทำยังไงเนี่ยเราไม่ได้ดูเฉพาะเพียงเมืองหลักเท่านั้นแต่ต้องดูเมืองรอง
อ่าฮะ
แล้วก็ในอีกส่วนหนึ่งก็คือนโยบายของเราเองเนี่ยก็ต้องเสริมไปด้วยในแง่ของการกระจายรายได้
อืม
นะคะกระจายอย่างที่ว่าไม่ใช่เมืองใหญ่เท่านั้นต้องไปสู่เมืองเล็กการท่องเที่ยวชุมชน
ครับ
แล้วก็ทำยังไงให้ภาคอื่นเนี่ยได้ผลประโยชน์จากการท่องเที่ยวด้วยด้านที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือว่าการท่องเที่ยวเนี่ยต้องดูแลทั้งเศรษฐกิจ
ครับ
สังคมแล้วก็สิ่งแวดล้อมตอนนี้เนี่ยเราทำยุทธศาสตร์การท่องเที่ยวของปี 2558 ถึง 2560 ก็ผ่านทางครม.ออกมาเรียบร้อยแล้วก็เพิ่ง ลงในพระราชกิจ
ราชเบกษา
ค่ะเรียบร้อยแล้วตอนนี้เนี่ยการท่องเที่ยวในแต่ละกลุ่มจังหวัดเนี่ยเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างคณะอนุกรรมการซึ่งประกอบด้วยคน 30 คนฮะครึ่งหนึ่งจะเป็นคนท้องถิ่นฮะเป็นประชาคม
ครับ
เป็น เอกชนท้องถิ่นอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นภาครัฐภาครัฐเนี่ยคือเป็นการบูรณาการกัน8กระทรวง
อ๋อ
ก็มีกระทรวงการท่องเที่ยวด้วยเป็นหนึ่งใน8นะที่เหลือเนี่ยยกตัวอย่างเช่นคมนาคม
ครับ
มหาดไทยสาธารณสุขเกษตรวัฒนธรรมเป็นต้น การท่องเที่ยวเนี่ยเป็นเรื่องของคนทั้งชาติต้องทำร่วมกันแล้วก็เวลาในแง่ของการตั้งนโยบายไปแล้วว่าเราจะโปรโมทกลุ่มจังหวัดอย่างนี้เนี่ย
ถูกครับ
ทุกส่วนต้องไปในเป้าหมายเดียวกัน
ครับ
ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนผู้ว่าเปลี่ยน concept
ใช่
หรือเปลี่ยน คนอะไรนะท้องถิ่นแล้วเปลี่ยน concept หรือแม้กระทั่งรัฐมนตรีก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วใช่ไหมเปลี่ยนรัฐมนตรีเปลี่ยน concept ไม่ได้อันนี้ต้องเป็นการพัฒนาจะยั่งยืนได้เนี่ยต้องเป็นแผนระยะยาว
ครับ
ทีนี้เนี่ยณตอนนี้เนี่ยเราก็เข้าใจว่าการกระจายรายได้เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ
ครับ ใช่ครับ
นะคะการพัฒนานำมาซึ่งจำนวนนักท่องเที่ยวตอนนี้เนี่ยเราน่าจะพอเรียกว่าดูแลตัวเองได้
ดูแลตัวเองได้แล้ว
แต่ทำยังไงเนี่ยมาแล้วต้องกระจายตัว
อันนี้สำคัญ
มาไปยังเมืองรองหรือชุมชนมากขึ้นและที่สองเนี่ยมิติในแง่ของการซื้อของขายของเพราะเขาบอกว่าจากสถิติของเราเนี่ยคือมันมีกี่เปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะคะว่าเวลาเขามาที่ว่าใช้จ่ายเงินในประเทศไทยเนี่ยอาจจะ 20-30% เนี่ยที่เขาใช้ในแง่ของการ ทานอาหาร
ทานอาหาร
แล้วก็ซื้อของ
ซื้อของที่ระลึก
นั้นตรงนี้ก็จะเป็นเป้าหมายของเราค่ะที่เรากำลังพูดคุยกันว่าทำยังไงเนี่ยต้องจับต้องได้ว่าเขาซื้อของมากขึ้น
ครับ
เขาทาน อาหารมากขึ้นแล้วก็ต้องเป็นไปได้อยากให้เป็นของท้องถิ่น
ของท้องถิ่น
ค่ะไม่ใช่ว่าไปที่ไหนก็มีของ
อย่างเงี้ย
หน้าเดิมๆซึ่งจริงๆของท้องถิ่นดีๆเรามีเยอะ
เจอหมดทุกที่ อย่างนี้จะไม่เห็นอีก
แล้วก็ซึ่ง มีนำมาแสดงให้ดูเนี่ยนะคะ
อย่างที่เห็นตรงเนี้ย ครับ
แต่หน้าที่ของเราก็คือการบริหารจัดการทำยังไงเนี่ยให้เขาสามารถที่จะซื้อแล้วก็เขาจะได้เห็นแล้วก็ เห็นคุณค่าสินค้าแล้วก็ทำให้เขาได้มีการใช้จ่ายเงินมากขึ้นเพราะว่าคำว่าคุณภาพมากขึ้นเนี่ยก็หมายความว่าทำยังไงให้เขาอยู่นานขึ้น
ครับ ใช่
นะคะอันที่สองก็คือใช้จ่ายเงินต่อหัวต่อวันมากขึ้น
มากขึ้น
ค่ะ
ครับท่านผู้ชมคงเห็นนะครับว่านี่คือเชิงนโยบาย คุณภาพคืออยู่เมืองไทยมากขึ้นใช้จ่ายมากขึ้น
ใช้จ่ายมากขึ้น
ซื้อของท้องถิ่นมากขึ้นแล้วก็ทำงานเป็นแบบเป็นกลุ่มเป็นก้อนมากขึ้นโดยเน้นไปที่ท้องถิ่นท่านผู้ว่าจะนำแผนเนี่ยไปปฏิบัติยังไงที่เห็นชัดว่าต่อไปเนี้ยการท่องเที่ยวท้องถิ่นไม่ใช่แต่เพียงว่าการได้งบและไปสร้างท่าเรือหรือว่าตกแต่งในสิ่งเดิมๆ
ครับ
ครับ
คือเราพยายามสร้างการเชื่อมโยงนะครับระหว่างแหล่งท่องเที่ยวกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่มากขึ้นตามนโยบายของกระทรวงนะครับตามนโยบายของรัฐบาลนะครับระยะสั้นเนี่ยโดยนโยบายของรัฐบาลเนี่ยเราจะให้โอกาสนะครับในการที่เราจะพัฒนาร่วมกับทางปตท.นะครับในการพัฒนาเรียกว่าสถานีริมทางนะครับหรือจุดพักรถขึ้นมา
ครับ ครับ
ซึ่งมันละม้ายคล้ายคลึงกับแนวคิดในประเทศญี่ปุ่นที่เรียกว่า มิจิโนอิกินะครับ
โอ้
ก็คือว่าเขาจะพัฒนาพื้นที่ข้างถนนเนี่ยนะฮะ
อ่าฮะ
สำหรับเป็นที่ให้นักท่องเที่ยวได้แวะพัก
ครับ
นะครับซึ่งในระยะสั้นเนี่ย เราจะทำร่วมกับปตท.อย่างที่นำเรียน
ครับ
มีห้องน้ำสะอาดมีจุดบริการนะครับให้ข้อมูลเกี่ยวกับการท่องเที่ยวในท้องถิ่น
อืม
นะครับแล้วก็แน่นอนที่สุดมี Wi-Fi ให้เพราะทุกวันเดี๋ยวนี้ทุกคนใช้สมาร์ทโฟนหมดแล้ว
ใช่ครับ
นะครับเพราะว่าถึงจุดนั้นจะไปตรงไหนต่อ
อ่าฮะ
นะครับที่สำคัญนะครับจุดตรงนั้นต้องเป็นจุดที่สามารถเชื่อมโยงไปจุดท่องเที่ยวอื่นๆได้ด้วย
ครับ
สามารถจะถ่ายรูปเป็นที่ระลึกและที่สำคัญที่สุดเลยนะครับก็คือว่าเป็นจุดที่สามารถจะให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่เนี่ยเอาของมาขาย
อืม
ไม่ว่าจะเป็น OTOP SME นะครับหรือแม้แต่ผลิตผลทางการเกษตรทั้งแปรรูปไม่แปรรูป
ครับ
นะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นการให้โอกาสกับพี่น้องในท้องถิ่นให้เห็นความสำคัญของการท่องเที่ยวชุมชนและให้การท่องเที่ยวชุมชนหรือท้องถิ่นนั้นเนี่ยสร้างประโยชน์ให้กับพื้นที่อย่างแท้จริงไม่ใช่ว่ามาแล้วก็ผ่านไปเฉยๆนะครับซึ่งในจุดตรงนี้เนี่ยท่านรัฐมนตรีเองนะครับก็ได้มีการสั่งการแล้วภายใน3เดือนนี้เราจะพยายามทำให้ได้ประมาณ148จุดทั่วประเทศ
ทั่วประเทศ
ครับ
โอ้เพราะฉะนั้นต่อไปนี้จุดพักรถเป็นมากกว่านั้น
มากกว่านั้นครับ
ก็คือเป็นทั้งช่องทางในการที่จะนำสินค้าของพื้นเกษตรในท้องถิ่นที่เป็นเชิงท่องเที่ยว
ใช่ครับ
นำมาจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวที่ไปถึงจุดนั้นด้วย
ครับ ต้องเรียนคุณบัญชาอย่างนี้ว่าเวลาเราไปเที่ยวนะฮะบางทีเราก็อยากจะได้ซื้อของแต่ไม่รู้จะไปซื้อที่ไหนนะครับดังนั้นเนี่ยเราเอามานะครับให้ชาวบ้านเอามาหมุนเวียนกัน
ถูกต้องครับ ครับ
นะครับพอเราเข้าไปปุ๊บมันก็จะเจอความเขาเรียกเป็นเสน่ห์ของท้องถิ่นมากกว่าตามแบบวิถีไทยที่เราเป็นธีมในการส่งเสริมการท่องเที่ยวอยู่ในขณะนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
นั้นท่านเดินทางมุดระยะทางได้ไปเชียงใหม่จากกรุงเทพไปเชียงใหม่ปุ๊บเนี่ยผ่านเส้นทางทุกจังหวัดปั๊บเนี่ยมันจะมีความหลากหลายของผลิตภัณฑ์ซึ่งสะท้อนวิถีชุมชนออกมานะครับตรงนี้แหละครับที่เรียกว่าเป็นเสน่ห์ของวิถีไทยแล้วก็สามารถสนับสนุนการท่องเที่ยวท้องถิ่นได้เป็นอย่างดีนะครับ
ใช่ อ่าฮะ ครับฮะเห็นท่านรัฐมนตรีบอกว่ามีอยู่ชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจนะฮะ
มีตัวอย่างค่ะเพราะว่าอันนี้ก็กำลังจะเกิดขึ้นเลย
ครับ
ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยเราก็มีการบ้านมาว่าเราก็อยากจะเล่าเรื่องนะคะว่าเวลาไปที่ไหนเนี่ยไม่ใช่ให้ดูสวยงามอย่างเดียว
ถูกครับ
คอนเซปต์เรื่องเขาเล่าว่าเนี่ยกำลังจะออกตัว
อ๋อ
หนึ่งในนั้นคือสะพานซูตองเป้
สูตรตองเป้
ที่แม่ฮ่องสอนก็เลยไปดูมาเรียบร้อยนะคะ
เลยฮะครับ
เขาโดนน้ำท่วมไปนิดหน่อยนะแล้วพระท่านก็กำลังซ่อมสะพานอยู่
ใช่ครับ
พอไปปั๊บเนี่ยก็ประทับใจมากเลยท่านคิดคอนเซปต์แบบครบวงจรเลยท่านบอกว่า
ครับ
ห้องน้ำควรจะอยู่ตรงนี้
นะฮะ
ตรงนี้จะเป็นที่จอดรถตรงนี้จะต้องเป็นที่ที่ขายของที่ระลึกแล้วของที่ระลึกก็คือคนในท้องถิ่นทำ
อ่าฮะ
ท่านก็บอกว่าของที่ระลึกต้องเป็นเกี่ยวข้องกับไทยใหญ่
ไทยใหญ่
เพราะว่าแถบนั้นน่ะ 70-80% คือไทยใหญ่
อ๋อ
ไทยใหญ่เนี่ยก็จะมีหมวกอันนึงที่เขาใช้ประจำกันหมวก กุ๊บกุ๊บหมวกกุ๊บนะคะ
หมวกกุ๊บนะฮะ
ท่านก็บอกว่าแล้วเอาแมทเขาเรียกวัตถุดิบเนี่ยก็จาก
ในท้องถิ่น
ป่าแถบนั้นนะคะ
อ๋อ
แล้วมาสานเป็นหมวกกุ๊บแบบเล็กนะคะแล้วก็มีทำเป็นแบบมีโลโก้ตัวเองเลยสู่ตองเป้
อ๋อ ครับ สูตองเป้และเป็นภาษาท้องถิ่นเขาด้วยนะฮะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็คือจะให้สุดคุณย่าเป็นคนสาน
ครับ
หลานเป็นคนขาย กำไรหลานเก็บ
ร้านเก็บ
หลานก็จะได้รู้จักที่จะเรียนรู้เขาเรียกว่าพัฒนาอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วสามารถที่จะ
ครับ
ให้เป็นส่วนหนึ่งของการเป็นเจ้าบ้านที่ดีเป็นมัคคุเทศก์ที่ดีได้ด้วยค่ะ
ครับ อ๋อฮะ
เพราะว่าการท่องเที่ยวจริงๆแล้วสุดท้ายเนี่ย
ครับ
เราจะสามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้มากขึ้นมากขึ้นได้เนี่ย
อืม
คนไทยทั้งหมดเนี่ยเราต้องเป็นเจ้าบ้านที่ดีด้วย
ใช่ครับอืม
ค่ะ และนี่ก็คืออย่างยกตัวอย่างว่า
อันนี้ยกตัวอย่างนะฮะ
จริงๆเรามีของท้องถิ่นที่ดีอยู่หลากหลาย
ครับ
แต่ว่าเราก็จะมีหน้าที่ในแง่ของการทำยังไงเนี่ยให้เขาสามารถมีที่ที่เขาขายได้เห็นเด่นชัดขึ้นหรือแม้กระทั่งอย่างเงี้ย
ขายได้ อย่างนี้คืออะไรครับ
อันนี้กาฬสินธุ์
อันนี้กาฬสินธุ์นะฮะ
นี่กาฬสินธุ์นะคะมาแล้วก็
อ๋อคล้ายๆภาชนะ
ไม่ใช่ผ้านี่อย่างเดียวนะ <laughs> อันนี้ผืนชิ้นเล็กๆเนี่ย
อ่า
เขาจะไว้ใช้โพกผม
อ๋อ
เราก็มาแบบผูกติดกระเป๋าก็ได้
ผูกติดกระเป๋าอย่างนี้ฮะนี่ก็จากกาฬสินธุ์เหมือนกัน
ใช่ค่ะตอนนี้ก็กำลังดูที่กาฬสินธุ์ว่าเขาจะมีจุดขายของได้ยังไง
ครับ ครับ อื
การทำงานเนี่ย
ม ครับ
ในแง่อันนี้ก็คือ อย่างกับของปตทเนี่ยนะคะก็จะเป็นอะไรที่สามารถเกิดขึ้นได้เลย
ใช่ครับ อืม
แต่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเราก็กำลังจะคุยกับทางอย่างเช่นกรมทางหลวงเป็นต้น
กรมทางหลวงครับ
อ๋อฮะ
เพราะว่าเขามีงบในแง่ของการพัฒนา ที่พัก
ครับ
จุดพักรถ
อืม
ในอนาคต
อืม
แต่อันนี้ก็จะเป็นโครงการระยะกลางระยะยาว
อืม
เรามีการคุยกับทางกระทรวงเกษตรเช่นกันตอนนี้ก็มีการพัฒนาตลาดที่มีอยู่ตลาดสด
ครับ อืม
ก็ Farmer Market เนี่ย
อ่า
ทำยังไงเนี่ยให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของทริป
ฮะ ครับ
ไปไหนก็ตอนกลางคืนอาจจะเป็นถนนคนเดิน
เห็น ถนนคนเดินได้
ตอนเช้าก็ขอเข้าตลาดสดหน่อยแล้วก็มาตักบาตร
ซื้อของหน่อย แล้วก็ตักบาตรโอ้นี่คือสะท้อนวิธีคิดแล้วก็วิถี
ใช่ค่ะ
ครับ
ถิ่นต่อเนื่อง
ซึ่งมันเป็นวิ
ใช่ครับ
อ๋อ
ถีที่เราก็เป็นกันอยู่
ครับฮะท่าน
ค่ะ
ครับ
ผู้ว่าครับถ้าอย่างนั้น3
ครับ
เดือนนี้เห็นแน่ๆ140 กว่าจุดเนี่ยนะฮะ
ครับ
แล้วเราจะทำยังไงให้มันมีเม็ดเงินในการกระตุ้นมากกว่า1หาที่ให้ขายของแล้วใช้วัตถุดิบในพื้นที่แล้วแล้วเราจะสามารถดึงให้นักท่องเที่ยวจากต่างชาติเนี่ยเที่ยวเมืองรองคือในท้องถิ่นนอกเหนือจากจุดขายตรงนี้ได้ยังไง
ครับจริงๆแล้วเนี่ยเราพยายามที่จะปรับสมดุลเพราะจริงๆนักท่องเที่ยวเดินทางมาในประเทศไทยเนี่ยบางทีมันกระจุกตัวอยู่ไม่ได้กี่เมือง
ใช่ครับ
นะครับปีที่ผ่านมาเนี่ยเราทำเรื่อง12เมืองต้องห้ามพลาด
ใช่
12เมืองแล้วก็ตัวเลขดีมากนะครับหมายถึงว่าสามารถเพิ่มรายได้จากการท่องเที่ยวในเมืองเหล่านั้นเนี่ยประมาณ
อือฮึ
20%
ครับ
นะครับพอปีนี้เราก็ประกาศเพิ่มอีก12เมือง
อีก12เมือง
นะฮะเป็น12เมืองต้องห้ามพลาด
plus
เป็น plus
plus นะครับ
โอ
และที่สำคัญที่สุดนะครับโดยนโยบายรัฐมนตรีนะครับเราก็ได้มีการพูดคุยกับผู้ว่าการจังหวัด
้ ครับ อืม
ซึ่งถือว่าเป็นเจ้าเมือง
อืม
นะครับตอนนี้เริ่มบูรณาการกันแล้วเราพยายามนั่งที่ว่าถ้า77จังหวัดทั่วประเทศเป็น77อย่าง
นะ
77ประสบการณ์77วิถีชีวิตปั๊บเนี่ยนั่นคือหมายถึงว่าสินค้าในการท่องเที่ยวเราเพิ่มจำนวนมหาศาล
ครับ
นะครับแค่นั้นไม่พอหมายถึงว่าแล้วต้องมีการเชื่อมโยงกับหน่วยธุรกิจหน่วยเศรษฐกิจในพื้นที่อีกไม่ว่าจะเป็น SME OTOP
อืม
นะครับแม้แต่ในส่วนของทางด้านเกษตรเองก็เหมือนกัน
ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อเข้าไปปุ๊บเนี่ยเม็ดเงินจะกระจายลงในพื้นที่อย่างสมดุลมากขึ้น
อ่าฮะ อ่าฮะ ครับ
นะครับภายใต้การบริหารจัดการของพื้นที่ก็คือจังหวัดหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย
ครับ
มันก็นำมาซึ่งความยั่งยืนต่อไป
ครับฮะ
นะครับซึ่งตรงนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็
ฮะ
น่าจะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่นะครับไม่แค่สร้างความสุขให้คนในพื้นที่แต่ว่าเป็นอะไรใหม่ๆที่นักท่องเที่ยวสามารถเดินทางมาแล้วสัมผัสสิ่งที่มันเป็นหัวใจของการท่องเที่ยวของประเทศไทยได้คือวิถีไทยนะครับ
ครับฮะกลับมาที่ท่านรัฐมนตรีคือเราฟังดูอย่างนี้หนึ่งมันเป็นความภาคภูมิใจว่าเราพยายามสร้างแม่เหล็กทุกจังหวัดเราพยายามดึงคนต่างประเทศให้เที่ยวเมืองรองมากขึ้นเรากำลังมีตัวเลขนักท่องเที่ยวซึ่งวันนี้ก็ประมาณ22ล้านคนหมายถึงคนที่22ล้านนะฮะ
ปลายปีนี้ก็น่าจะประมาณสัก 28.8 ล้านค่ะ
ไป เท่าไหร่ 28 ครับ สิ่งที่เราห่วงคือพอเข้ามาแล้ว ท่องเที่ยวต้องใช้น้ำเยอะ
ค่ะ
โรงแรมที่พักรีสอร์ทในขณะที่เราก็มีปัญหาภัยแล้งกันอยู่ตรงนี้เรามีการบูรณาการหรือมองเป็นนโยบายในการแก้ปัญหาตรงนี้ร่วมกันยังไงครับ
ค่ะอันนี้เป็นคำถามที่ดีมากท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านประยุทธ์เนี่ยท่านเตือนมาโดยตลอด
ครับ
นะคะเตือนมาหลายเดือนแล้วนะคะว่าเรื่องปัญหาเรื่องภัยแล้งเนี่ยทุกคนเนี่ยต้องมีส่วนร่วม
ครับ
นะคะเพราะในภาค การท่องเที่ยวของเราเนี่ยเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่ต้องใช้น้ำโดยเฉพาะยิ่งอย่างเช่นโรงแรมภัตตาคารเป็นต้นเนี่ยเราได้มีออกมาตรการไปมีทั้งข้อแนะนำนะคะแล้วก็เรียนรู้จากกันและกันว่าเราจะสามารถใช้น้ำกันได้ยังไงแล้วต้องมีคำอธิบายให้นักท่องเที่ยวได้เข้าใจด้วยนะคะยกตัวอย่างเช่นโรงแรมเนี่ยการซักผ้าเนี่ยใช้น้ำเยอะ
ครับ ใช่ครับ ใช่
ทำอย่างไรเนี่ยให้ทราบว่าเราอาจจะเปลี่ยนผ้าเช็ดตัว น้อยครั้งลง
อ่าฮะ
นะคะแล้วก็ชุดปกติเคยให้หลายผืนอาจจะจำนวนผืนน้อยลง
น้อยลงนะ
แต่อยากให้เข้าใจ
ครับ
ว่าไม่ใช่เราประหยัดโดยประหยัด
แบบ
อย่างมีความหมาย
ยังมีความหมาย
นะคะแล้วก็ยังไงเราถึงไม่ใช่ว่าซักทุกวันเพราะจริงๆบางทีก็ไม่จำเป็นต้องซักทุกวันเป็นต้นนะคะการรดน้ำต้นไม้หรืออะไรต่างๆเนี่ยเราอาจจะทำยังไงเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องทุกวันวันเว้นวันได้ไหมในแต่ละจุดเนี่ยอาจจะแตกต่างกันไปค่ะแต่ว่าอันนี้กำลังรณรงค์กันอยู่
ถูกครับ อ๋อ
แล้วก็แต่ว่าก็คิดว่ายังต้องสามารถเข้มข้นมากกว่านี้ได้มากขึ้นเพราะว่าสิ่งที่สำคัญก็คือว่าเราพยายามเรียนรู้จากกันและกันใครมีเคสอะไรดีๆ
ครับ อ่าฮะ
ที่ทำแล้วประสบความสำเร็จ
อืม
นะคะแล้วก็อาจจะกลายเป็น ทำให้นักท่องเที่ยวเขามีส่วนร่วมรู้สึกดีด้วยว่าเขาได้มีส่วนร่วมเพราะอยากบอกแล้วว่าการท่องเที่ยวเนี่ยต้องดูแลสังคมแล้วก็สิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกัน
ครับเพราะฉะนั้นท่านไม่กังวลกับภาวะภัยแล้งจะกระทบการท่องเที่ยว
เขา ค่ะแล้วก็ต้องถือว่าเราอยู่ร่วม อันนี้ด้วยกันนะต้อง อันนี้ก็เป็นเรื่องที่มันก็เกิดขึ้นได้กับทุกๆที่อะค่ะ
ครับ
ก็ยังมั่นใจนะคะว่าประเทศไทยเนี่ย เหมือนกับทั่วโลกตอนนี้การท่องเที่ยวทุกคนต้องการนักท่องเที่ยวหมด
ถูกต้อง
แล้วปีหน้าเราเปิดอาเซียน
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย อาเซียนจะต้องเป็นโอกาสของเรานะคะหลายคนก็มองประเทศไทยเป็นแม่แบบในการท่องเที่ยวดังนั้นเนี่ยเราต้องยกระดับตัวเราเองให้มากยิ่งขึ้น
ถูกครับ ครับ
แล้วก็หรือแม้กระทั่งเมื่อกี้พูดถึงของขายเนี่ยอันนี้เพิ่งไปเห็นที่ญี่ปุ่นมา
อย่างเงี้ย อันนี้ทานนะฮะ
เราคิดว่าเรามีของเราอร่อยกว่าดีกว่าแต่ว่าเราเห็นเอ๊ะเขามีรูปจังหวัด อันนี้เดี๋ยวจะต้องไปคุยกรมการท่องเที่ยวเขามีรูปจังหวัดเขาแล้วเขามาจากตรงไหน
ครับ
อาจจะชัดขึ้นอย่างเงี้ยคือนอกเหนือจากบอกชื่อและว่าเราจังหวัดนี้อาจจะบอกเรามาจากอำเภอไหนเนี่ยเป็นต้น
อ่าฮะ จังหวัดด้วย ฮะ ครับ
ค่ะก็ยังมีอะไรที่เรายังสามารถพัฒนา
อ่าฮะ
มันก็เป็นตัวที่
ฮะ
บังคับให้ตัวเราเนี่ยต้องก้าวต่อไป
ครับ อืม
เราถึงจะสามารถคงความเป็นผู้นำในแง่ของการท่องเที่ยวแล้วก็เติบโตอย่างมีคุณภาพแล้วก็ยั่งยืน
อืม ครับ
ได้
ท่านผู้ชมครับนี่แหละครับคือสิ่งที่นับจากนี้เป็นต้นไปเข้าสู่ high season แล้วนะครับและการฟื้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวท้องถิ่นคือสิ่งที่จำเป็นต้องทำรวมถึงการมองไปในทั้งระยะสั้นกลางและยาวในอนาคตสำหรับตัวเลขการท่องเที่ยวซึ่งถือว่าเป็นเครื่องจักรเศรษฐกิจที่ปีนี้เราพึ่งเขาเยอะมากสำหรับการท่องเที่ยวนะครับวันนี้ผมบัญชาชุมเชเวศท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาและผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่กับเดินหน้าประเทศไทยในโอกาสหน้าสวัสดีครับ